สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้
เอาหาก่อน
อ้อก็อ้อยมาสวนจ้า
อันนั้นมันไม่ใช่ขาลายนะแก
มาหา ใช่ค่ะลายเอ้า
ไม่ใช่ตัวนู้นไอ้ขาลายไม่เยอะ
ใช่โมดแท้นั่นแหละไอ้ผึ่งหวานเนี่ย
อืม
เอ้า หมวกมันไปไหนอ้อย
หัวมันไปไหนอะแก
เอาขานี่แหละทำเห็ดสามรส
อืมอร่อยไหมล่ะ
อร่อยสิ
อืม
เพื่อนทำอะไรก็อร่อย <laughs> ไม่ได้ยอเพื่อนเพื่อนทำไม่เป็น
<laughs> เขาทำไม่เป็น <laughs> เขาทำไม่เป็น โอ้โหเหลือแต่นี่เราเอาขาไปทำอร่อยกว่าไอ้ดอกมันอีกกรอบด้วย
เฮ้ย ผึ้งหวานนะอ้อย
อืมแต่แกต้องทำสอยเล็กๆให้ฉันนะ
สวยเล็กๆใหญ่เกินดิ
อันนี้ก็ทำได้เนี่ย
เนี่ย ขาลาย อันนี้สวย
อันนี้กำลังแกงอร่อย
ทำได้ไหมแบบนี้
ได้
สามรสอ่ะนะ
เออจะเอา10 รสไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้
อันนี้ก็ลายเนี่ย
อ๋อนั่นลาย นู่นก็ลายขึ้นใหม่ๆเห็นไหม
เออกระดุมเลยอะ เยอะนะเนี่ยแก
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอา เอาเราจะเก็บทำเชื้อให้แกอยู่
แกเอาทำเชื้อเหรอ
เออเอาไปเก็บที่หลัง
นี่ไง กำลัง ผุดขึ้นมาโอ้ยเชี่ย ดีดตาตัวเอง
สวยนั่นน่ะ
อืม
นี่แหละเข้าป่าสวนมันก็อย่างนี้แหละ
นั่นแหละท่านต้องขอมมาไง
เอ้ยแมงไม่กินนะ
เอออันนี้มันไม่ค่อยกินหรอกนะ เดี๋ยว
นั่นมาดูทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีไหมล่ะ
ตัวน้อยๆน้อยๆน่ารักน่ารัก
ใช่เหรอ
เนี่ย เนี่ยโคตรน่ารักเลยนี่แกนี่
ใช่เหรอ
นี่ นี่
ใช่เหรอ
นี่ ใช่ดิ
ใช่เหรอ
ใช่เลยนี่นะนี่
ใช่เหรอเราเห็นแล้วแต่เราคิดว่ามันไม่ใช่ไงแก
ใช่เนอะสิเนอะ
อืม
โอ้ยหมู่บ้านขาลายฉันนั่นเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ต้องเอาถึงโคนมันหรอก เพราะว่าโคนมันจะเน่า
นู่นนี่เอาไอ้หนูตรงนี้
ไหนนั่นเหรอ
นู่นนะข้างหน้าเรานั่นน่ะ
ไหนไม่เอาอันนั้นอ่ะมันคนละขาแล้ว
นี่ อะไรเนี่ย
มันนั่น
เห็ดอะไรไม่รู้
เหลืองคนละเหลือง
เอาคนละเรื่อง
ออกไปตรงนู้นเดี๋ยวมันจะสั้นเดี๋ยวเราไปป่าอื่นไม่ได้
ไหน ไปนู่นนะ
ไปข้างใน
เห็ดต่อนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยนั่นเลยนี่
เล็กมาก
นี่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 
แกข้างหลังแกข้างหลังอย่าเหยียบตูดตูดตูดตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อะไร ไหน เอาอุ้ย อุ้ย
แก
เดี๋ยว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 ตื่นเต้นเลยสวย เดี๋ยวขอจับหน่อยนึงสวยมากเลยอ่ะ
แก โอ้ยดีนะแกไม่เหยียบนั่นน่ะดอกนั้นก็สวย
อุ้ยสวย เออเราไม่เห็น
เออแต่ได้กินดอกเห็ดละ
ดีใจมากเลยแสดงว่าข้างในต้องมีแก
อืม เอ้ย
ตื่นเต้น
ไม่ไปไหนแล้ววันเนี้ย
โอ้ยเหลืองเหลืองเหลืองเอาออก
เอาให้เต็มรถตู้เลยนะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาดอกนี้เดี๋ยวออกตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวแกเหยียบดอกเห็ดฉัน
สวยมากเลย ตะมุตะมิเลยอะ
แล้วก็หั่นไว้
แสง
เชื้อมันก็มีอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว ตามองอีกกัน
ตามองกล้องฉันจับแกดึงยกขึ้นยกขึ้น
มือ เอา มือตัดเห็ดแต่ว่าตามองไกลไง
แกเห็นกี่ดอกตรงเนี้ย
ก็เห็นข้างหลังแกแล้วก็ดอกนั้นแหละ
นี่ไงนี่ไงดอกหนึ่ง
ไม่เราเห็นดอกนู้น
เราเห็นดอกหนึ่ง
นั่นเหรอ
มาใกล้ๆเราเห็นอันนี้ที่แรก
โอ้ยนี่นี่นี่แกดีฉันไม่เหยียบ
ไหนไหนไหน
นี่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 โอ้ย
ไหน สวยอ่ะ
ดีฉันไม่เหยียบฉันยิ่งเร็วอยู่ขาฉันอะ โอ้ย
ตัดกรุณามองเห็ดไว้นะจ๊ะอย่ามองเห็ดจากตัวอื่น
มันก็จะได้มองเห็นเห็ดไงแกเห็นไหมเนี่ย ตาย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 
โอ้สวยดอกเอาดอกอย่างนี้แหละแก
โอ
ดีใจดี้ใจ
ย
เอาไหนเอาไหน
จะเหยียบดอกเห็ด ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ นี่ได้แต่หมู่บ้าน
ตื่นเต้นตื่นเต้นหมู่บ้านเห็ดฉัน
อย่างนี้เนาะ ดีเรามาเจอแบบว่ามันยังไม่แก่ไงแก เดี๋ยวตา มองหาเห็ด เดี๋ยวก็ถ่ายไปแต่เราจะทำ
โคตรเซียนเลยมันไม่ยอมมองตัดเห็ดเลยมัน
ไม่
มองแต่เห็ดนั่นนะ ขาลายสองดอก
สวยไหมล่ะ
สวย นี่ไงดอกนี่ไง
สวยดอกเดียวเอาดอกเดียว
เดี๋ยวค่อยมาเก็บดอกอันเนี้ย
ไม่ใครจะไปทำเชื้อ
อีอุ้ยนะลูกมันก็มีอ้อย
ไหน
นู่นน่ะ
เอาปล่อยมันโตซะ
เราจะได้มาอีกเมื่อไหร่
วันไหนก็วันนั้นแหละ
ดูลูกมันนี่ ดูแม่กับลูกมัน
พรุ่งนี้มันก็บานแล้วถ้าพรุ่งนี้เรามาเนี่ย
เนี่ย ดูแม่กับลูกมันนะ
ขามันไม่สวยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอร่อยนะแก
ฮะ
แกไหมดอกน้อยตะมุตะเมีย
เอาอยากเอาก็จัดให้
เนี่ย เออนั่นแหละน่ารัก
เลย
<laughs> เน่า
นิ่มใช่
เน่าไว้ตั้งนั้นดีกว่า
เยอะ
ไปเหยียบ
นี่ก็เห็ดแต่ไม่เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นะไม่รู้ ไป
นู่
หมู่บ้านเห็ด
นน่ะดอกนั้นข้างในแต่เราว่ามันไม่สวย
อุ้ย นี่ไง ไม่เอาก็ต้องไม่เอาเราไปถ่ายให้ผู้ชมดูก่อน แต่ว่ามันตรงนี้แหละที่เราถ่ายหมู่บ้านเห็ดโอ้ยนู่นสองดอกติดกันนู่นน่ะ
ดอกอะไรเห็ดอะไร
เห็ดผึ้งขาลาย
สวยไหม
เออสวยดิ แกต้องมุดนะ
ยังจะให้หมดอีก
เอามันไปไม่ได้มันอยู่ในนั้นต้นไม้อะ
ไม่ดูเลยนะแต่ดอกสวย
ลายมุดมามุดมา
สามดอกแต่ว่าดอกหนึ่งมันเล็กมากไม่ต้องเอามัน
อุ้ยอันนั้นก็อวบๆนะอ้อย
โอเค อันนี้เราไม่ต้องกบหรอก เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง เวียดนามเขาถอนไปเลย โอเคไว้ก่อน ขาเราออกมามันจะได้ไม่หนัก
ใช่ ดำๆมองๆก่อนอ้อย หมู่บ้านเห็ดฉันนั่นอ้อย
โอ้มันเน่าเปล่าเจอ
ดูที เห็ดผึ้งขาลายไปเห็ดผึ้งหวาน
นั่นแหละมันเน่าเปล่า
เนี่ยมียังไงเนี่ยแกเห็นไหมแกเห็นไหม
โอ้โอ้ เห็น ยูยูนี่คือกลัวแก
ไว้ได้เหยียบ
เหยียบ
นี่มันขึ้นตรงนี้แหละเต็มเต็มเลยดูดูดู น่ารัก
โอ้โห
เห็นเราเห็นเลยปะ
เบื่อไงอันนั้นอ่ะ
เขาว่าไข่มุกนะเว้ย
เออดูจิ้มเอาจิ้มเอา แกเป็นคนกบฉันเป็นคนตัดฉันจะมองเห็ด
อันเนี้ยอันนี้ก็สวยนะแก มือนิ่มๆอร่อยอยู่อุ้ย
ขามันไอ้นี่ โอ้
กระเด็น
จำได้ไหมมิกะมันดีด
ดีกันเลย
มีแต่เห็ดเอ้ยมีแต่ไอ้นั่นอะ
สวย
จะได้ขามันมาผ่าไว้ก่อน หนอนเห็นไหม จะได้มากเลยเนี่ย ถ้าเอาไม่ทันก็คือ ต้องตัดออกไปเลยไม่งั้นมันบานลามไปขาอื่น
ช่วยด้วยรอก่อน
เฮ้ย เอาขามัน ไปทำเห็ดหวานเห็ดอะไรให้แกน่ะ
นี่ดอกเล็กนี่
ไหนวะ
โอ้ย
ที่ให้เห็นก็ไม่เห็นที่ไม่เห็นก็เห็นเนี่ยเนาะแกเนี่ย
เออนิ่มนิ่มนิ่ม
ไม่เอา อันนี้มันได้
ไว้มาเจอแล้ว
ฮะ
เนี่ย
ดอกนี้ยังไม่เก็บเลยจะใหุ้ไปแล้ว
ต มๆ เอ้าไปเก็บจาน
เนี่ย
โอ้โหไม่ยอมรอเราเลย
เอ้า แกนึกว่าจะไปเลย
ป้านี่ไงมาเห็นดอกนี้ก่อนดอกนั้นลืม
ท่านก็ว่าอยู่นิ่มเปล่าวะ โอ้ย
ไม่ได้เหรอ นี่ไง
โอเคกินแดงออกมา
อุ้ย แล้วอ้อย ขาลาย
ข้ามกับขาลายนี่แหละเราว่าเนี่ย
เออนะ
ข้ามกับขาลายนี่แหละ ไม่ข้ามกับอะไรหรอก นิ่ม
นี่ดอกหนึ่งอ้อยกำลังกระดุมเอาไว้ก่อน เนี่ยกำลังน่ารักเลย สวยด้วย สวยมากเลย
เดี๋ยวเราค่อยออกมาเอา
เขาอยู่เคียงกันเลย เฮ้ย
เดี๋ยวจับสัมผัสกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขากลับค่อยมาเอา
ไม่ สัมผัส
ออกกับอ้อยเขาป่าลึกจ้ะ
ตัวจะได้กิน
ไม่รู้ว่าจะได้เฮ็ดผึ้งหวานไหมป่าปีที่แล้วจ้ะ เองมาลุ้นกันด้วยตัวจ้ะ ไปกันเลย ลักษณะป่าเขาก็จะ เป็นอย่างนี้จ้ะ แต่ว่าทางเข้ามาไม่มีเฮ็ดเนาะ อ้อยยังไม่มาเลยพลุงพลัง เป็นไรกระเป๋า ดูสิ แล้วเงิน 1.6 ล้านนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องเข้าป่าลึกกันจ้ะ ป่าทึบเลยจ้ะ ไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ไหม อ้อย เห็ดผึ้งเหรอ นายเราหน่อย
ไม่เห็น แกจะไปทำเชื้อเหรอ
ดูขามันนี่แกเอาไปทำไอ้นั่นนี่ สามรสดูขาอวบๆเลยเนี่ย นี่นะ
เน่า
น่าเหรอ
เออดูดิ
โอ้ย
มันเป็นลาด้วยเนี่ย เนี่ยเอาไหมล่ะ
เสียดายเอาหัวมา
จะทำ
เนี่ยได้
ได้แค่เนี้ย
เราจะไปทำเชื้อเฮด ขายดีได้แต่ร้ายเสีย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนไหน
แกจะไปไหน
อะไร
ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไม่ใช่
เห็ดอะไร เห็ดดิ
ใช่ไหม
ใช่ โอ้ยดอกสวย
โอ้โห
โอ้ขาใหญ่ ขาใหญ่
โอ้โห โอ้โหได้แบบนี้ แก
มีกำลังไปยัง
นี่แหละเมื่อกี้ฉันไม่มีกำลัง
โอ้โห <laughs> บอกว่ามันยังไม่ถึงจุดหมายไม่เชื่อเรา
มีกำลังไปละ
มาอ้อยมาทางนี้ มุดมา อู้ดอกใหญ่อ้อย
ดอกใหญ่มันบานเฉพาะ
เนี่ย อู้ดอกสวยอ่ะ นะพนักงานกบอ่ะ อ้อยดอกใหญ่
มันมืดมันมองไม่เห็น
อุ้ย เนี่ยสามดอกนะ <laughs> เนี่ย
งานดอกเน่า
เออ เนี่ยดอกใหญ่มากเลยเพื่อนเนี่ย
สรุปจะเอายังไงเนี่ย
อย่าเพิ่งเอาไปดีกว่า
ทำไมล่ะ
ก็เพิ่งตอนนี้เอาขาออกเดี๋ยวค่อยมาเอา
เผื่อไม่กลับมาทางเดิมล่ะ
เออเชื่อเราเรามาเราจำทางได้
ดูดิ
เออเน่าแล้ว
แกก็ต้องสำรวจไปเลยแกไม่ต้องกลับมาให้เสียเวลาทำไมเนี่ย
มันจะหนัก
นี่นักหรอกเนี่ยมันเบามันเบามันเบา
ไม่มองไม่เห็นนู่นนู่นนู่น โอ้ย
มา
โอ้ย
นี่ไง สวยอยู่นะ
สวย
โอ้โหยังไม่ได้นี่เลยหักแล้วเนี่ย สวยสวยสวยพอได้อยู่พอได้อยู่ ว้าว
เห็น
ได้ยัง
ได้แล้ว
จะได้ไหมเนี่ย
มันกำลังออกเนาะมันยังไม่เยอะเนาะ
ดูก่อน กบไปแก
พนักงาน
เป็นหน้าที่กบ ดูขามันดิไม่ค่อยได้เลยเห็นไหม อือหือ ผ่าเลย
หาเลย
ไม่งั้นมันจะบานกว่าจะถึงบ้าน
ไอ้
เห็ดใครไม่รู้อันนั้นนะอันนี้เห็ดชั้นเนี่ย
ไก่นั่น
อันนั้นเห็ดใครไม่รู้เนี่ยอันนี้เห็ดเราเนี่ย
ไม่เอาสีแดง ไก่
เห็ดนั้นน่ะไม่มีเจ้าของเอาได้แก
เจอเห็ด มาริโอ เห็ดพิษจ้ะ
เห็ดใครบอกไม่ถูกว่ามันเป็นเห็ดใคร
นี่จ้ะสีแดง
มันไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของ
ตรงที่เราถ่ายคลิปจริงๆ
ตรงไหนตรงนี้มา
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่เหรอ
โอ้ยเน่า
โอ้
เน่ามา
ได้อยู่หนอนมันกิน
โอ้ย หมวกหายหมดเลยค่ะ รอก่อนรอก่อน
ดอกนึงแล้วก็นู่นดอกนึง
ตรงเดิมไงวิธีแล้วใช่ไหม
เออเออโอ้โอ้ โอ้โอ้นี่แกรู้ไหมว่าโอ้อะไร
ไปแล้ว โอ้อะไรไม้
หัวมันจะหลุด โอ้ยเสียดายขามากเลยอะ หนอนดูดิ
เน่าน่ะ หนอนเจาะเว้ย
ข่วนมันก่อน
เอาหมวกมันก็ได้ ดอกมัน
นะเอาข่วนตรงนี้แหละแล้วก็
ไหนดอกนึง
นู่นอยู่ข้างนะโอ้ยผ่าไปเลย นี่ไง
ตรงนี้ไงที่แกเอากระถาง กั้นให้ไม่ให้เราออกไงไม่ให้เราเหยียบไง จำได้ยังเดี๋ยวเพิ่งรอเราด้วย สวย
โอ้โหเห็น
พนักงานกรบ รอเราด้วยรอเราด้วย เยอะไหม
ดอกนั้นแล้วก็ดอกนี้เก็บดอกนี้มันค่อยๆดอก
ไหน
มันกระถางอะดอกนี้เราเก็บไปแล้วมันเหลือแต่ขาเหลือแต่ดอกมัน
ไหน
เอานี่มาใส่เอาถัง
ไหน อุ้ยสวยอ่ะ
เอาถัง
สวยสวยสวย เราว่ามันกำลังออกแก
เออ โอ้ย
ขา
ควันมันวะ
อวบอวบ โอ้ย โอ้ย
อุ้ยได้ครึ่งเดียวแก
ทำไม
ครึ่งหนึ่งมันไม่สวยเห็นไหมเนี่ย นอน
เข้าวันแรกต้องมีวันที่สองที่สาม
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้มาเหรอ
ไม่ดิ เอาเนี่ย
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ อวบขาอวบอวบเธอ
อุ้ย ดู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 
โอ้ย ทำไมเมื่อไหร่มันจะได้แบบนี้อีกเยอะๆวะ
ถ้าได้อย่างเงี้ยนะโอ้โหแต่ขาดูดิ เร็วมากหนอนดูดิ
โอ้ย
ดูเนี่ย
ทำไมมัน
ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยกินหมดแหละ แต่ที่นี่ของมันเยอะไง มันก็ยังเลือกได้อยู่
สวยเลือกได้อีกแล้ว
เออไม่พูดถึงว่าบ้านเราอะ แก่ๆกินหมดมันหายากไงของหายาก จะได้ หาเลย หานะหาไว้เลย
ไหนดูดิตรงไหนดิ
นี่
เออได้อยู่
หาไม่ให้หนอนมันลามที่ผ่านพยายามพูดบอกว่ามันใช่ดอกเห็ดไหม
ตะมุตะมิเลยอะ นี่ไงเฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มี
กี่ดอกสี่ดอก
เราเห็นอยู่นะเราก็ยังคุยกับแกว่ามันดอกขาว
เอากระเด็นกระโดด เอา
<laughs> จิ้มมันไปก่อน อ่ะ
สวยเลย นี่ดอกงามๆ
มองเห็น
ไปลึกไหมไปลึกอีกไหม
ลึกไหนอีกล่ะ
ตรงที่เราหลงทางออกมา
จะไปอีกเหรอ
หรือว่าจะไปหาปลาใหม่หรือพรุ่งนี้ค่อยไป
ไม่เหรอ ไปหาป่าใหม่ก็ได้ พรุ่งนี้ฝนมันตกตอนไหนอ่ะ
ตกแรงทั้งวัน
อ้าว
ต้องดูหน้าต่างอีกรอบหนึ่ง
ตกแรงทั้งวันแล้วจะให้เราไปหาเห็ด ฟ้าไม่ร้องก็กลัวก็คือตัว เนี่ยกำลังออก
ก็มา ป่าสวนเราไงป่านั่นไง
แต่ถ้าโดนแดดอะไม่ได้เลยนะดอกนั้นอะ
พูดนะ พูดเหมือนป่าเจ้าของป่าสวนเราไง
ไปแกคิดว่าดอกโน้นเหรอ
เออ
สวัสดี <laughs> สวัสดีมีชัยโอ้โห
สวยอ่ะ หูขายาว
ขายาวมาก
ไม่ใช่พันธุ์เราแน่เลย
แก่นะ
พันธุ์เราขาสั้น
<laughs> โอ
อุ้ยสวย้อ่ะ
ยมองไปเห็ดอะไรกินไม่ได้เราบอกว่าใช่แกยังจะเถียง
เอ้า คิดว่าดอกนั้น
เนี่ย
เห็นยังเห็นมันปู
แล้ว เหมือนลองใครมาตก
ใครจะเข้ามา
โอ้ ฮะ
เออมีรอยเตะจริงๆเหรอวะ
รอยเตะนู่นไง
กวางมา ตีมันไม่เตะหัวไอ้นั่นไหม
เตะแต่หัวไอ้นั่นไว้ให้เราเก็บนะ
มา เรากลับมาแล้วเราก็
เอามาเอาเหมือนเดิม
มาต่อ ไม่ต้องตัดหรอกเราจะเอาเชือกทำเชือก
เอา เอาไป
ปิดหลุมมันด้วย
โอ้ยหลุมมันอยู่ไหนอ่ะมันไม่มีหลุม
นี่ไง ได้ละ
เหยียบมันลื่นไงแก มันก็เลยร่วงไง
มันกำลังออกแก โอ้เหนื่อยมาได้สักดอกหนึ่งก็ยังดี
ด
พอีมีกำลังใจ
กำลังใจไอ้นั่นนะแกอบไว้ยัง
อะไร
ที่ว่าจะเอาไปให้เพื่อนอะ
อย่างตอนนี้เราก็ออกจากป่ากันแล้วจ้ะ
ไปป่ามา
ไปป่าใหม่ก็ เห็ดก็ได้ประมาณนี้เนาะ เราก็ไปปัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามุดป่ามันเศษหญ้ามันเข่า
เดี๋ยวค่อยไป
ก็ได้โอเคอยู่นะประมาณนี้เนาะ สำหรับครั้งแรกเนาะ
ไหนจะเก็บ
คลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเดี๋ยวไปป่าอื่นอีกรอบหนึ่ง